โอ้ ได้รับ buff แล้วหรอ ก็คือ patch นี้นะคะ Ahri เนี่ยได้รับการ buff เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมนางถึงได้รับ buff เขาบอกว่า Ahri เนี่ยเทียบพลังกับคู่ต่อสู้ไม่ค่อยจะไหว เราก็เลย boost ความเสียหายให้กับเธอ ซึ่งก็เห็นด้วยนะคะ เอามาดูดีกว่าว่า skill อะไรบ้างที่นางได้รับ buff จะมี skill 1นะคะ ความเสียหายเวทพื้นฐาน เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็พลัง ratio เวทเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้จึงนะคะ ทั้งบอลขาไปขากลับเลยคือได้รับ buff ช่ำต่อมานะคะ skill ที่2 skill สุดท้ายที่ได้รับการ buff เนาะก็เหมือนเดิมความเสียหายพื้นฐานเวทเพิ่มขึ้น แล้วก็ ratio เวทก็เพิ่มขึ้นอีก แถม cooldown ก็ลดลงอีก ก็เป็นการ buff ที่น่าจะทำให้นางเนี่ยสร้างความเสียหายได้มากขึ้นพอสมควรเลยนะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าพอไปเล่นในเกมแล้ว นางจะกลายเป็น mage assassin จริงๆ หรือไม่ หรือว่าจะคงเป็นแค่ mage assassin เกรด A เฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะฉันก็หยิบ Ahri เนาะมาเล่น mid lane เนี่ย เพราะว่านางเนี่ยได้รับการ buff ใน patch นี้นั่นเองเนาะ ซึ่ง skill ที่ได้รับการ buff เนี่ย ก็จะมี skill 1กับ skill 2นั่นเองนะคะ ก็มารอดูว่าพอได้รับการ buff แล้วเนี่ย จะสามารถทวงบัลลังก์ mage assassin ได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็นานมากพอสมควรเลยนะที่ฉันไม่ได้หยิบ Ahri มาเล่นนะ เพราะว่าแบบ Ahri นางไม่ได้เป็นตัวที่ฉันหยิบมาเล่นบ่อยขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าพอเห็นว่านางได้รับ buff เนี่ยก็เลยอยากลองมาหยิบเล่นดูนะคะ แต่ว่าฉันอาจจะมีการเล่นอองๆบ้างอะเนาะ เพราะว่าก็ไม่ใช่ main นางอะเนาะ ได้ไหมอ๋อวีเอโกมา ระวังชามโดนหนึ่ง โดนลูกบอลขาไปไม่โดนขากลับ ได้อยู่เนาะ โอเค เลิศอยู่นะคะอ๋อใครสะมา ชามโดนหนึ่งอ๋อโอเค ได้อยู่อ๋อรอโอเค เตรียมเขต เตรียมเขตอ้า โอ้ my god skin กระเทยคือจิกบิกกันฉ่ำ เปิดได้นะคะ เดี๋ยวฉันตามได้ ถ้าฉันชามโดนก็น่าจะ1คิวอะโอ้ย <laughs> นี่แหละฉันบอกแล้วฉันไม่ได้เล่นนานจริงๆ มันก็จะมีจังหวะขายโป้งขายโป๊ะบ้างอะเนาะ เดี๋ยวต้องรอก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าจะเอาฉันเข้า Viego ให้ได้แบนก็รอทำความเสียหายเพิ่ม เข้ามา ตามมา K1 อะ เมื่อกี้ข้ามไม่ทะลุกำแพง โอ้ my gosh มันก็เหลือนิดเดียวมาก เดี๋ยวเก็บ โอเค อ๋ออ้ายทุกคนระวังนะ สวยงามมาก นี่ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ โอเค 1ตัว ถอยเลยดีกว่า ถอยเลยดีกว่า เราโอเคแล้วตอนนี้ ต้องรีบเคลียร์ gorilla turret ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตีบ้านฟรีอะ ลิงมาช่วยพอดีเลย ตีหน่อย ตีหน่อยค่ะ ลิงค่ะตี เอากอริลลาเธอเลยดีกว่า <laughs> หลอนเสีย ulti เลยเหรอ ฉันก็ยังแบบไม่ได้มี ulti ตามเธอทันนะ ใครสะเลือดน้อยมาก เดี๋ยวเรามาดูความเป็น mage assassin ที่ได้รับการ buff มานะคะ จะหนีไปไหนคะ จะหนีไปไหนคะ buff มาฉ่ำมาก แล้ว damage คือจึ้งอยู่นะ ไหนๆก็มาล่างแล้วเดี๋ยวก็ช่วยตีป้อมสักหน่อยละกัน น่าจะแตกอยู่นะ โดนหนึ่งค่ะ Oh my god โอ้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 แรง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 อุ้ยแล้วเลือดเด้งได้จากการคิวพอดีเลยอะ คือเมื่อกี้ฉันก็เกือบขิดนะ ปัญหาของทีมเราตอนนี้จะอยู่ที่เลเว่นนะ คืออึดมากแถมแรงมากด้วยเลเว่นกับ item ใหม่อะ คือเกวนโดนกดฉ่ำมากอะตอนเนี้ย เห็นไหม ฉันก็ทำอะไรนางไม่ค่อยได้ด้วย เพราะว่านางออกกันเวทมาไงนางเจอกับเกวน คือคนเนี้ยดูทรงเล่นเป็นแล้วก็เล่นดีด้วยอะ เพราะว่าออกของแก้เป็นด้วยนะคะ เคทลินเดินมานะนะ เฮ้ย โอเค แอด ulti สวยมาก โอ้ยฉันเอาตรงๆฉันกลัวแค่เลเว่นตัวเดียวตอนเนี้ย โอเค ชามไป ก็คงจะมีแบบแอดกับลิงอะที่พอจะสร้างความเสียหายให้นางได้อะเพราะว่าฉันก็ตัวเวทไง อ้าวแรงค่ะ Oh my god ก็มาดิ นี่ชามส่วนเป็น1แมตช์ สวยมากก็อาจจะคาดหวังให้แอดช่วยแบกเกมได้อยู่นะคะ ตานี้เนาะ คือมาช่วยป่าโซนมังกรหน่อยไหมพวกเธอ คือต้องช่วยกันโซนมังกรหน่อยนะคะอ๋อชิโอเค ได้ละหนึ่งสวยมาก คือแอด ulti ช่วยแบบดีมากตลอดอะ ช่วยกันโซนไว้ค่ะ เดี๋ยวอีเคทลินฉันเก็บมันเอง ขีด2จบ โอ้ยนางจะเข้ามาแล้วอ๊อฟเชฟอ๊อฟ โอ้ยตายแล้ว เศร้าเลยนะคะเลเวนมาอ้ายจ๋าไม่โดน ขอโทษค่ะทุกคน ฉันไปละ อ่ะ ช่วยเกวนอย่างน้อยก็น่าจะรอดแล้วล่ะมั้ง โอ้โอตามมาอะไรขนาดนั้นคะ บาดเลือดแขนอะไรขนาดนั้นคะ ไม่เล่นด้วยนะคะ หล่อนอึดเกินค่ะ เดี๋ยวต้องเคลียร์คลิปให้มันหมดก่อน ฉันอาจจะได้ชามนางสะดวก อ๋อ แอร์สวยมา โอ้ โห นี่ก็เอาสุดเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกฉันว่าฉันจะไม่เข้าแล้วนะ เพราะว่าแบบแอดมัน ulti พลาดอะแต่ลิงเข้า เข้าตามเลยนะคะ Ahri อะไม่ได้ scaling late game นะ ฉันบอกไว้เลย ถ้า late game อ๋อ แรงมาก คือ late game อะฉันสู้ไคสะไม่ได้นะ ฉันบอกไว้ก่อน scaling ฉันแบบไม่ใช่ scaling late game Ahri อะ เพราะฉะนั้นถ้าเกมยังยื้อต่อไปอย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์จะแพ้ แต่ก็เก็บนางนี้ไปก่อน จบ โอ้ย หวังว่าแอร์จะได้ช่วยแบกนะเกมนี้ มังกรรอบต่อไปเดี๋ยวต้องช่วยกันโซนให้ดีกว่านี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้มังกรไฟลิงก็สมัยพลาดละ โอ้โห โดน2ตัวสวยเกิน อันติแบบนี้สวยเกิน 1ตัว เก็บ1 เอาวีโก้มาวีโก้มาหลังระวัง อุ๊ยฉันได้อยู่นะแต่ว่าต้องมีคนทำความเสียหายช่วยฉันสักหน่อย โอ้โอ้ my god แบนคือ รู้ตัวช้าไปน่าเสียดายแต่โอเคไม่เป็นไร งั้นกลับเลยกลับเลยก็ได้ค่ะ คือเลเว่นมันเกิดเกินน่ะน่าจะต้องช่วยกันลุมอ่ะ เพราะว่าแบบเก็บคิวจากเกวนฉ่ำมาก จะหนีไปไหนละจ๊ะ จะหนีไปไหนละจ๊ะถ้าไม่ใช่ Ahri นี่ตามไม่ได้ขนาดนี้นะเอาดีๆ ลิงถอยเลยค่ะเกวนน่าจะสู่ขิตในวันที่ดื้อแล้วแหละ น่าจะแบบต้องเล่นใจเย็นๆอ่ะเลเว่นก็ต้องรอช่วยกันสักหน่อยโอ้โหแล้วแบบ AD หลุดอีกฮัลโหลอย่ามาหลุดค่ะตัวช่วยแบกโอ้ยขอบคุณที่ยังกลับมานะคะคือถ้าไม่กลับมานี่ฉัน ถ้ากดยอมนี่ฉันก็กดยอมแล้วจริงๆนะเนี่ย โอ้โห อ่ะช้ำหนึ่ง เอาไงต่อโอ๊ยอ่ะตันสองอ่ะเชนที่ขนาดเชนซีซีช่วยก็ <laughs> ยังไม่รอดค่ะแล้วดูนางเลเว่นเห็นไหมมันแบบทรงพลังมากอ่ะ ลิงคะปล่อยเถอะค่ะมังกรตัวเนี้ยเพราะว่าแบรนด์คือตายหนึ่งแล้วก็เกวนก็ดันแต่บนนะคะ ไม่มาช่วย team fight เลยสักครั้งเนาะ ก็ปล่อยไปเถอะเพราะว่าถ้าเราบวกไปเรามีสิทธิ์ที่จะตายคาไฟเนาะ เราแอดไปอยู่อะไรตรงนั้นเสี่ยงอยู่นั่นน่ะ เสี่ยงอยู่นั่นน่ะ สรุปไม่บวกต่อเนาะคะไม่โอ้โห ว่าจะกลับไปเอาของก็คือไม่ได้กลับไปเอาสักที อ่ะก็ยังได้อยู่ได้2ตัวอยู่นะ ได้3โอ๊ะชิบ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 นี่ดอก Oh my god นี่นะ แอดลึกเกินน่ะ โอ้โหฉันเข้าไปตามแอดไม่ทันนะ ชิบหายเวอร์ ดูดินี่ขนาดลุม 2-1 แล้วนะเอาดีๆ อึดใจไว้ค่ะกำลังไป กำลังไปรอดให้ได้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 สวยมากสวยมากโอเคพลาดแล้วพลาดแล้ว โอ้ เวโก้กับเคทลีนอยู่ล่างอ่ะถ้าจะเข้าได้นะฉันสามารถปิดหลังให้ได้ โอเคอ้าวไม่รู้แหละเมื่อกี้เห็นเวโก้กับเคทลีนแต่เจอนางเซราฟีนเฉยค่ะ1เออ ไปไหนไกลเนาะ โอเค2เลิศเคทลีนอีก1ตัวช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยสักตัวหน่อยสักตัวหน่อยโอเคอะ ไปเอา object เลยเอา object ตาย4แล้วถือว่าฝั่งนั้นพลาดอยู่พอสมควรนะคะเลเว่นก็ขึ้นบนอยู่ด้วยน่าจะได้ object ฟรีแล้วแหละ หวังว่าเกวนจะหนีรอดนะคะ อย่าปล่อยให้แอดตายนะแอด damage หลักของทีมค่ะ อ่ะว้าย เมื่อกี้แฟดอะเมื่อกี้ไม่โดนถอยก่อนนะกัน แรงมาก ขีดไปก่อน1ตัว อยู่ไหนอีก อยู่ไหนโอเค อ่ะขีดไปก่อนค่ะเรามี Elder นะคะ Oh my god อ้าโอ้โห นาง ulti มาหาฉันด้วยแหละแลกเวอร์แต่นางก็อาจจะคุ้มก็ได้นะเพราะว่าได้ค่าหัวฉันไปเนาะ ไปปิดหน้าปิดหลังเลยตอนเนี้ย ปิดหน้าปิดหลังเลยค่ะ ไม่รอดหรอกคือมันลุมตั้ง5ตัวเอาอะไรมารอดก่อนเนาะ อ่ะเข็ดโอเค โอ้ใครสะดันบ้านเดี๋ยวฉันกลับไปกันก็ได้นะพวกเธอเอา object เลย เออแต่ไม่เห็นแล้วอะเดี๋ยวเอา object ต่อเลยเดี๋ยวกันช่วยเพื่อนดีกว่า แต่ว่า ลิงเลือดน้อยมากลิงอย่าไปรับบาลอนตรงๆใครสะเข้ามาละ และฉันโดนเอ็กซอร์จ้าโดนละ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ โดนลาจนได้เดี๋ยว object ครั้งหน้าเราต้องช่วยกันโซนนะเพราะว่าฉันคิดว่าป่าคนนี้น่าจะไม่ใช่ main อะ เพราะว่าสมัยพลาด 2-3 ครั้งละ แต่ก็เข้าใจอยู่ถ้าแบบได้ตำแหน่งเผื่อได้ตำแหน่งที่ตัวเองไม่ได้เล่นมาอะไรประมาณนี้เนาะ เลเว่นมาจ้ะ มาตัวเดียวไฟเกือบแตกนะคะ โอ้ถอยเลยถอยก่อนตอนนี้คือใครสะแรงมาก late game แล้วอะเดี๋ยวต้องหว่านโซน object ไว้หน่อยนะ ตอนนี้ไงยังอยู่ที่ Elder อยู่นะคะ ก็ใจเย็นนะเออนางเกวนคือตีแน่ๆเลยเมื่อกี้โอ้ my god โอเคเก็บหนึ่ง โอเคช่างมันช่างมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรา รอดูเรื่อยๆอย่างน้อยใครสักคือตายไปละ เก็บ2ค่ะ เก็บ2ค่ะ โอเค เก็บ3ไหมลูก ใครอีกอ่ะเก็บ4ไหมลูกเคอ่ะตาย4ตัว มาค่ะมาค่ะมาช่วยกันเอา มาช่วยกันตีนะคะ มาค่ะ แอร์ต้องมานะคืออย่าประมาทนะเพราะว่าป่าเราไม่ได้สมัยแม่นนะเอาต้องเอาคนก่อนนะเอาคนก่อนนะ โอเคเอาเลเว่นก่อนช่วยกันเอาเลเว่นก่อน โอเค โอ้เหนื่อยจังเลยอ่ะตีไป อย่าประมาทนะคะต้องช่วยกันโซน object นะ ฉันว่าอาจจะได้สักป้อมในแหละดูทรงละ อุ้ยใครสะแรงมากคือหล่อนจะไม่กลัวสักหน่อยเหรอพวกฉันมี Elder นะ คือแบบ ไม่กลัวสักหน่อยเหรอคะมี Elder นะคะ โอเค แอดมาช่วยค่ะ มาช่วยโซนเดี๋ยวนี้นะคะ โอ้โหเธออย่าประมาทนะคะฉันบอกไว้ก่อน นี่ไง คือจริงๆก็ไม่อยากจะโทษป่าหรอกเพราะว่ามันก็เกิดจากความประมาทของทีมด้วยแหละที่ไม่มาช่วยโซนกันเนาะก็รู้อยู่ว่าป่าเล่นอาจจะแบบไม่ได้เป็น main ไม่ได้เก่งฉ่ำอะไรขนาดนั้นเนาะมันก็เป็นความประมาทของทีมด้วยแหละฉันว่าตอนนี้ damage ฉันอาจจะฉ่ำมากเลยนะเพราะว่าเกมเนี่ยมันแบบจะ30นาทีแล้วอะ เดี๋ยวท้ายเกมเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่า damage เท่าไหร่ โอเคเก็บ1โอ้โห ไม่รอดอะถ้ายืนแบบ ไม่มีคนค้ำให้ในเลเว่นเข้าถึงตัวก็คือตายหมดนะ ลิงถอยนะคะ ไม่บวกนะคะ ถอยนะคะ ตัว damage อย่างแอดเราขิดแล้วค่ะ หรือว่าฉันควรเปลี่ยนวิธีเล่นดี บนเยอะมากอะอย่าไปตายกันนะคะ บนระวังนะ ฉันจะดันกลางนะ อย่าไปตายกันนะคะ อย่าไปตายกันนะคะ เท่ากับตายสองโอเค ไม่รู้จะเข้ากันทำไมอะเนาะ ฉันก็ไม่อยู่ด้วยนะ ไฟนั้นน่ะ คือตั้งใจแบบจะมาดันบ้านแทนแหละ โอ้ มันกลับมาทันแล้วอะไม่น่าได้ละ โอเค เดี๋ยวไปช่วยสักหน่อยละกัน มาเริ่ม เริ่ม อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวขิด Oh my gosh คือถ้าฉันแยกไม่ได้เท่ากับเกมแพ้เลยใช่ไหมอะ คือฝากความหวังไว้ที่ฉันงี้หรอ แกก็แรงมากนะคะ อ่ะ เปิดให้ละ ว้าย เดี๋ยวนะ โอ้ยน่าเสียดายมาก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว skill 2มา อ้าพลาดแล้ว ไม่ได้แล้วอ่ะ ฉันทำได้แค่นี้ ตอนนี้คือเล่นเต็มที่ทำสุดๆแล้วจริงๆอ่ะ ฉันอ่ะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถแบกเกมได้นะคะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่า damage เยี่ยวแตกมาก 70,000 คือแบบ สมกับมันละที่ได้รับ buff แล้วจึ้งๆนะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปพิสูจน์ damage กันอีกสักเกมแล้วกันเนาะ ฉันเวล5ก่อนนางน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย โดน1 Oh my gosh Oh my gosh โอเค อ่ะ Oh my ว้ายลูกบอลขากลับไม่โดน ตายเพราะความมั่นแล้วฉัน <laughs> ตายเพราะความคิด ฉันว่าฉันน่าจะปิดหลังวาลัสได้อยู่นะ เพราะว่ายังไงนางน่าจะมาเอาฮันดี้ฟุตอะ จากการคาดเดา นี่ไงของจริง ของจริงค่ะ มาเอาจริงไรจริงเนาะ เออลืม ตาเนี้ยป่าฉันก็แบบใหม่แบบสับนะคะ เป็น TF ป่านะคะ ซึ่ง TF ป่าไม่พอนะคะ มาแย่งคลิปฉันด้วย นี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้ my god เหนื่อยมากทำไมฉันเจออะไรแบบนี้อีกแล้วเหรอ คือ โอเค มาเดี๋ยวไปแก๊งบนแล้วกัน น่าจะได้แหละสักตัว ชามยั่วหนึ่งแมตช์ นะคะ สวยเลิศแล้วแหละ อ่ะ ฉันกลับแล้วนะ เมื่อฉันบอกว่าจะกลับ แต่มันก็จะมีอีนางหนึ่งอะไรเงี้ย เออ ขิดหมดไหมล่ะคันเนี้ย โอ้โห แล้วแบบเราไม่ได้สักตัวเลย อ่ะ แล้วอีเกมมาแกล้งฉันอีกจ้า กูจะ crazy โอ้โห ใจเย็นๆนะคะ คือตอนเนี้ยป่าเรา เอิ่มๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอา object ก็ต้องระวังนิดนึง อันหนึ่ง อันสอง อัน ไม่กล้าเข้าแล้วแหละนางเวกอะเลือดโลละ เออฉันเอาตรงๆนะ ฉันมีความรู้สึกว่า ป่าสมัยไม่แม่น ฉันยังไม่รู้สึกเครียดเท่ากับป่าไม่มาช่วยเอา object เลยอะ <laughs> ฉันพูดตรงๆตาที่แล้วเจอป่าทำไมไม่แม่นยังไม่เครียดเท่ากับป่าไม่มาช่วยเอา object นะคะ โอ้ยพี่โอของฉันตัวตึงโดนแล้วไหมล่ะ โดนลุมกระทืบนะคะ3ตัว โอเค มีใครอยู่ในพุ่มไหม งั้นวารัสน่าจะมาเก็บฮันนี่ฟุตนะฉันว่า อันนี้ค่ะ ความโป๊ะเป็นศูนย์นะคะ ฉันว่าเราอย่าดันป้อมลึกขนาดนั้นดีกว่า เพราะว่าฉันเห็นยีแวบๆอยู่ด้านบน โอเคเซนน่าโดน อ๋อ อุ้ยน่าเสียดายมากอ่ะ ขอโทษนะคะ ชามพลาด อุ้ยถ้าเมื่อกี้ฉันชามไม่พลาดนะ วารัสน่าจะตุยแล้วนะ1ศพนะ น่าเสียดายมากอ่ะ เรารอดักดีกว่านะ เปิดไม่ work หรอก เพราะว่าป่าไม่มาช่วยเอาอ่ะ อ๋อ งั้นพวกเธอเอาแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะพยายามโซนให้ วารัส1เวก2ยีอยู่ไหนอะ สภาพเรายังไม่เห็นยีเลยนะ โอเค อ่ะได้แล้วล่ะมั้ง แล้ว TF เพิ่งเดินมาถึงค่ะ ไปฟาร์มมาเหนื่อยไหมคะตัวเธอ แล้วโอะเข้าสุดเวอร์ ไม่รอดอะ โอ้ระวังยีระวังยีนะ ฉันต้องเก็บชามาให้ยี เดินโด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 นเก็บยีหน่อย เก็บยีหน่อย อย่าให้มันไหลได้ ถ้ายีไหลเราจะลำบากมาก และเตรียมตัวเลื้อยฉ่ำ เลื้อยฉ่ำคำหอมนะคะ เก็บยัวเวอร์ อึดใจไว้ก่อนค่ะ กำลังไปเนาะ ulti อีก 2-3 วิด้วย ไม่น่ารอดหรอกค่ะ เตรียมตัวเคชจบ อ้าว มันเอา object อยู่นะเนี่ย เธอ โอ้ใครได้อะ object อะ oh my god อ้าว โดน shutdown แล้วขีดเพราะความมัน อุ้ยมันได้ object ฉันว่าป่าฝั่งนั้นก็แอบ feel มือใหม่อยู่นะ ตอนนี้ก็เป็นเหมือน feel แบบต่างคนต่างแบกป่าของทีมตัวเองไปอะเนาะ ตอนนี้ก็สู้ๆนะคะ ทั้งตัวฉันแล้วเข้ามาเอาไหล ขีดไปก่อนนะคะ1ตัวเนาะ โอ้ยมันแบบดันป้อมอะเดี๋ยวต้องรอวารัสเดินพลาดอะฉันถึงจะกล้าเข้าสักหน่อย อะไรแบบเนี้ย1ตัวโดน เก็บให้ได้ โอเคสวยมาก อ่ะแล้วอีมังกร เอ้ยไม่ใช่มังกร ETH ค่ะ ตบมัน เตรียมตัวเอาฉันมีชามแล้ว อ่ะหวัดดีจ้า ชามยั่วเป็น1แมตช์ เลยชามไล่ชามเลยชามค่ะ อย่าไปเล่นประมาทนะ ไล่ยีไปก่อนนะ เห็นอย่างนั้นน่ะ นางก็ยังมีสมัยอยู่นะคะ สมัยมาลาดได้นะ โอเค อ่ะ แล้วฉันได้โซดากอนโดยที่ป่าไม่ต้องทำอะไรเลย ฉ่ำเวอร์ คือฉันก็คงคิดว่า TF คงจะมือใหม่แหละ แต่คือก็อยากจะให้กำลังใจผู้เล่นใหม่ทุกคนนะคะ แต่แบบอยากแนะนำว่าให้ลองไปศึกษาตำแหน่งแต่ละตำแหน่งวิธีการเล่นคร่าวๆดูเนาะ อ่ะเตรียมขิด เตรียมขิด นี่นะ ไม่รอดหรอกอีพวกอยู่ในป้อม อันติฉันอีก5วิ ไม่รอดหรอกค่ะ อีพวกอยู่ในป้อม เตรียมเลยช่ำ เตรียมเลยช่ำช่ำยัว เตรียมเลยช่ำช่ำยัว1แมตช์ โอเค เมื่อกี้ฉันพูดถึงไหนแล้วนะ ฉันพูดถึงว่าเตรียมตัวขิดเลื้อยช่ำนะคะ อ่ะไม่ใช่นะ <laughs> ฉันจะพูดอะไรวะ อ๋อ นึกออกแล้ว ตอนนั้นคือจะพูดว่าอยากให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยลองเปิดใจศึกษาวิธีการเล่นทุกตำแหน่งอะแบบคร่าวๆดูนะคะว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันเล่นยังไงเนาะ แล้วถ้าเจอตำแหน่งที่ชอบหรือถูกใจเนี่ยก็ไปศึกษาแบบเจาะลึกวิธีการเล่นตำแหน่งนั้นๆอีกทีเนาะ เอาแบบลึกๆเลย ก็เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนนะคะ พอเห็นอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้โกรธหรือว่าโมโหอะไรที่ตัวผู้เล่นใหม่หรอก แต่ว่าเป็นลำไยกับอีระบบจับคู่ค่ะ ความสมดุลการจับคู่นี่คือเท่ากับ0เนาะ อีมันเปิดอันติมาแล้วค่ะ ระวังด้วยนะ แต่รู้สึกนางจะตามฉันว่า ชามยั่วไปก่อน รักกูหลงกู ระวังมันแฟดมาสมัยนะ ฉันบอกไว้ก่อน ชิบหายวายวอดนะคะ ถ้ามันได้มังกรตัวเนี้ย อย่าพลาดนะ เดี๋ยวฉันจะพยายามไล่ยีให้ ระวังมันแฟดมา อ้าย เสี่ยวมาก เสี่ยวเวอร์ คือถ้านางแฟดมาสมัยนะ เมื่อกี้คือจบเลยนะ เดี๋ยวรอดักในพุ่มแล้วกันเนาะ ฉันคิดว่าเรามั่นได้แหละ เรามี Elder อยู่อะ วิแสดงว่ารู้เหรอ ว้ายแฟดอุ๊ย เวกแฟดเลย แกดูเครียดแค้นแต่ลืมอะไรไปปะ ฉันมี Elder นะคะ ฉันมี Elder นะคะอ่ะฮะ ฉันมี Elder นะคะ ฉันมี Elder นะคะยศ นี่ double kill ความสวยไปเลย1แมตช์ฉันว่าน่าจะจบได้แล้วแหละ เพราะว่าเรามี T-Hex มาด้วยนะคะ เพราะแล้วมันก็ดันขึ้นสูงแล้วด้วย น่าจะจบได้แล้วนะ โอเค ดันขึ้นไปเลย กระจาย buff Baron ไป เดี๋ยวฉันรอเก็บ รอเลื้อย รอเลื้อย รอเลื้อยชามยั่ว รอเลื้อย1แมตช์ อ่ะได้2แมตช์ไหมอ่ะได้2แมตช์ไหมคะ2แมตช์อ่ะชามอ่ะตีบ้านไปเลยโอ้ย คือถึงป่าเราจะมือใหม่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอีก4คนที่เหลือในทีมก็ยังช่วยกันแบก ยังเป็นงานกันอยู่นะคะ จนแบบสามารถพลิกเกมมาชนะได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู damage ที่ทำได้กันดีกว่าเนาะ damage 40,000 นะคะ ตานี้ แต่ด้วยความที่ว่าตาเนี้ยมันจบเร็วกว่าตาที่แล้วเป็น10นาทีด้วยแหละ แต่ความจึ้งที่เหมือนกันของตาที่แล้วกับตานี้นะคะ ก็คือฉันทำ damage ได้ number one มากที่สุดในเกมนะคะ แต่ด้วยความที่ว่า Ahri มันไม่ใช่เป็นตัวที่ฉันเล่นบ่อยอะสำหรับการ buff ในครั้งเนี้ยฉันก็แบบไม่ได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่เล่น Ahri บ่อยหรือว่าเป็น main เนี่ยมัน buff มาแบบเนี้ยมันจึ้งจริงหรือว่ามันเฉยๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้อย่างสุภาพเนาะก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิป Ahri mid ที่ได้รับการ buff มาใน patch นี้เนาะถ้าชอบใจนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะและสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่นอนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย